ในวงการเซมิคอนดักเตอร์นะครับตอนนี้ TSMC เนี่ยนะครับถือว่านำหน้าคู่แข่ง อย่าง Samsung แล้วก็ Intel นะครับมากเลยในระดับเทคโนโลยี 2 นาโนเมตรนะครับเพราะว่า TSMC เนี่ยสามารถสร้างการผลิตที่มี yield rate หรืออัตราความสำเร็จนะครับสูงถึง 60% ดีกว่าคู่แข่งเยอะมากชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับในทุกๆปีนะครับเราก็จะมีการแข่งขันในวงการเซมิคอนดักเตอร์อย่างผู้ผลิตชิปนะฮะเจ้าดังๆอย่าง Samsung นะครับ TSMC ล่าสุดก็มีโรงงานใหม่ที่เพิ่งมารับงานลูกค้าอย่าง Intel นะครับก็ตอนนี้แข่งกันมากทุกๆปีเนี่ยเวลาเราลดขนาดเทคโนโลยีลงจาก 4 นาโนเมตรลงมาเหลือ 3 นาโนเมตร มันก็จะต้องมาดูว่าผู้ผลิตรายไหนที่สามารถจัดการกับการผลิตได้คุ้มค่ามากที่สุดมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า yield rate ครับ yield rate เนี่ยคืออัตราส่วนในการสำเร็จคือเรายิงแผ่นเวเฟอร์นะครับทำแผ่น chipset ออกมาเนี่ย1แผ่นเนี่ยในนั้นเนี่ยมี chipset ออกมาเป็นร้อยๆอัน อัตราส่วนความสำเร็จในการผลิต1แผ่น ในนะมันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ 50% ก็คือเสียครึ่งหนึ่งใช้ได้ครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนของค่าผลิต chipset มันก็แพงตามไปด้วย yield rate ยิ่งสูงแค่ไหนยิ่งต้นทุนต่ำ แล้วก็ราคาขายก็จะดีด้วยนะครับ แล้วแข่งกันอย่างนี้ทุกปีมาปีนี้เขาก็กำลังจะแข่งขันกันจาก3นาโนเมตรลงมา2นาโนเมตรใช่ไหมครับ ข่าวนี้จึงออกมาบอกว่า TSMC ตอนนี้ยังคงเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิตชิประดับโลกนะฮะโดยเฉพาะเทคโนโลยีการผลิตลงมาที่2นาโนเมตรตอนนี้มี yield rate สูงถึง 60% ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์พร้อมสำหรับการผลิตในระดับปริมาณมากนะฮะแล้วตอนนี้ลูกค้าอย่าง Apple Nvidia AMD ก็ไปจองลายการผลิตระดับ2นาโนเมตรกันล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปี 2025 ที่ผ่านมานะครับ TSMC ก็พยายามปรับจูนเครื่องยิง ลายวงจรชิปนี่นะครับที่ผลิตในระดับ2นาโนเมตรเนี่ยปรับจูนจนกระทั่งมีระดับที่เสถียรแล้วมันเลยทำให้ลูกค้าตอนนี้ไหล จากหลาย ๆ เจ้าไหลไปรวมที่ TSMC หมดเลยนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยแม้กระทั่ง Google นะครับ ผมยังไม่ได้อ่านข่าวนี้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านตามให้คุณผู้ชมทราบ คือ Google เนี่ยปกติเขาจ้าง Samsung ผลิตชิปที่ใช้ในสมาร์ทโฟน Pixel นะ อย่าง Pixel 10 เนี่ยไอ้พวก Tensor ชิป CPU ที่เรียกว่า Tensor ล่าสุดนี้ย้ายจาก Samsung ไปผลิต TSMC แล้ว เพราะดูแล้วว่าเหมือน TSMC เนี่ยจะประสบความสำเร็จในการผลิตระดับ 2 นาโนเมตร ซึ่งส่วนใหญ่พวกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ระดับเรือธงเขาจะอยากได้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนี้ เพราะฉะนั้นลูกค้าตอนนี้ก็เลยไหลไปทาง TSMC เยอะเลยนะครับ อย่าง AMD ตอนนี้ประกาศอย่างเป็นทางการเลย CPU Server EPYC Venice ก็จะเป็น CPU ระดับ 2 นาโนเมตร ในขณะที่คู่แข่งนะครับอย่างบริษัท Samsung นะฮะ ถึงแม้ว่า Samsung เนี่ย ถ้าดูจากต้นปีเนี่ยเขาน่าจะมีการเริ่มต้นทดลองการผลิตที่ 2 นาโนเมตรก่อนนะครับ แล้ว Samsung ก็ยังเป็นบริษัทแรกที่เริ่มใช้เทคโนโลยีทรานซิสเตอร์แบบ GAA นะครับ แบบ Gate All Around ก็คือไอตัว ทรานซิสเตอร์เนี่ยนะฮะมันจะสามารถมี gate ได้ในทุกๆทิศทางเลย มันจะเป็นแท่งที่ลอยออกมา แล้วก็ ด้านบนก็เป็น gate ได้ ด้านข้างก็เป็น gate ได้ ด้านล่างก็เป็น gate ได้ เพราะฉะนั้นในหนึ่งมิติที่ยื่นออกมาเนี่ย มันจะมีได้ถึง4ทรานซิสเตอร์เลย ก็จะประหยัดพื้นที่มากๆนะครับ แต่ว่า ปัญหาของ Samsung คือไม่สามารถสร้างความเสถียรในการผลิต ที่จะทำให้ yield rate เนี่ยทำได้ดีพอ นักข่าวไปสืบมาว่าปัจจุบันเนี่ย Samsung ยังทำได้แค่ 40%เท่านั้น คือถ้าผลิตออกมา 100%แล้วใช้ได้แค่ 40%ต้นทุนของ Samsung เนี่ยจะสูงขึ้นมาก ถึงแม้ว่าต้นทุนของ Samsung ก็จะสูงขึ้นมาก แล้ว Samsung ตอนนี้ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานั้นอยู่นะครับ แต่พอ TSMC ประกาศว่าตัวเอง yield rate ได้ 60%เนี่ยลูกค้าก็ไหลไปนะฮะ แต่ลูกค้าก็ยังไม่ไว้ใจนะฮะ เพราะว่าถึงเวลาจริงๆ อาจจะไม่เพียงพอต่อการ supply ที่จะทำ Product ออกมาขายในตลาด ลูกค้าก็ยังคงใช้บริการ Samsung อยู่นะครับ แต่อาจจะเป็นออเดอร์ที่แบบว่าเป็นล็อตสำรองนะครับ ซึ่งถ้า Samsung ทำได้ก็ยังคงมีลูกค้าอยู่ ส่วน Intel ตอนนี้นะครับยังในเนื้อข่าวนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลออกมาว่า Intel สามารถทำที่ 2 นาโนเมตร ได้ yield rate เท่าไหร่ แล้วก็มีลูกค้าไปจองมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือ TSMC เนี่ยก็จะมีลูกค้าเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ยักษ์ใหญ่อย่างพวก Apple Nvidia AMD อะไรเนี่ย มุ่งหน้าไปทาง TSMC หมดแล้วนะครับ ก็จะยิ่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ของบริษัท TSMC ให้มั่นคงยิ่งขึ้นไปอีก ฟังข่าวนี้เพิ่มใครเป็นนักลงทุนไปซื้อหุ้น TSMC เพิ่มเลย รับรองบวกแน่นอน
ล้ำหน้าโชว์